สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับได้แล้วมาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะโอ้ในช่วงกลางสัปดาห์ครับไม่มีถ้วยใหญ่ของยุโรปแต่ก็มีครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกโกปาเดลเรย์โคปาอิตาเลียหรือแม้กระทั่งเฟรนช์คัพนะครับเราเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกในนัดกลางสัปดาห์สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับไบรตันเองครับเปิดบ้านเอาชนะ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธไปสองต่อหนึ่งนะครับต้องใช้คำว่าบอร์นมัธนี่สะดุดต่อเนื่องครับส่วนวูฟแฮมตันครับนัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้แต่นัดนี้เปิดบ้านเจอเจ้าสัวน้อยแล้วโดนเจ้าสัวน้อยฟูแรมกดไป สองหนึ่ง นะและคริสตัลพาเลซครับโอ้โหใช้คำว่าผลงานยอดเยี่ยมครับชนะทีมแรงอย่างแอสตันวิลล่าไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็เชลซีครับปลดล็อกจนได้ครับนึกว่าจะโดนบ๊วยติดคอซะแล้วครับเชลซีพวกเขาสามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับส่งผลให้ตารางคะแนนณเวลานี้เลยครับของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีหลังจากที่สามารถปลดล็อกชนะเซาท์แฮมป์ตันได้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับสี่ครับส่วนหัวตารางยังเหมือนเดิมครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนแอสตันวิลล่าครับด้วยความที่ว่าเก็บคะแนนได้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับสุดท้ายลงไปถึงอันดับสิบแล้วฟูแลมขยับขึ้นมาสู่อันดับเก้าครับไบรตันก็ยังยังกับบอร์นมัธยังอยู่ในอันดับที่ถือว่าปกติครับไม่ได้ลงหรือก็ไม่ได้ขึ้นไปไหนนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ยังมีอีกหลายคู่ครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงกลางสัปดาห์ครับคราวนี้เราข้ามไปที่สเปนกันบ้างครับต้องใช้คำว่ายิงกันสรุดเลยครับโกปาเดลเรย์ครับรอบเซมิไฟนอลนัดแรกครับบาร์เซโลนาเจอกับแอตเลติโกมาดริดจบเกมนี่เสมอ สี่สี่ อย่างกับฟุตซอลครับยิงกันยับเลยครับในเกมนี่คือแอตเลติโกมาดริดเองเนี่ยคือครับเริ่มเกมขึ้นมาไม่ถึงสิบนาทีพวกเขานำไปก่อนสองประตูจากจูเลียนอัลวาเรสแล้วก็อองตวนกิสมันครับหลังจากนั้นบาร์เซโลนาต้องใช้คำว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับเปรดี้มีทางคูบาซี่ครับอิกอร์มาติเนสแล้วก็เม็ดที่สี่นาทีที่เจ็ดสิบสี่อย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เกมเหมือนจะจบแบบนี้แต่แว่ครับแอตเลติโกมาดริดไม่ยอมครับมาไล่ตามเป็น สามสี่ ในช่วงนาทีแปดในช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับมาโกโรเลนเต้แล้วก็เป็นอเล็กซานเดอร์ซอแรครับนาทีที่เก้าบวกสามนะครับจบเกม สี่สี่ นัดหน้านี่ไปเล่นกันที่บ้านของทางแอตเลติโกมาดริดนะครับของถ้วยนี้เหมือน เอฟ เอ ครับครับเย้าเยือนเย้าเยือนครับโอ้โหยิงกันสนุกเลยครับสี่ต่อสี่คืนนี้เนี่ยมีมาดริดเตะด้วยถ้วยเดียวกันเลยนะครับคราวนี้เราข้ามกันไปที่ เฟรนช์คัพครับของทางฝรั่งเศสมี สอง คู่ครับ เมื่อคืนนี้กาเนสชนะกองแกงกองกองแกงเนี่ย สามหนึ่ง นะครับ ส่วนอองเช่เองเสมอแรงในเวลาแต่กลายเป็นแรงครับ ชนะลูกจุดโทษไปได้ ห้าสาม คู่นี้ก็กลายเป็นทางแคนเนสกับทางแรงนะครับ เข้าสู่รอบต่อไปนะครับผม คราวนี้เราข้ามมาที่โคปาเดลเรย์ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ใหญ่ที่เจอกันในรอบ quarter final ครับ อินเตอร์มิลานกับลาซิโอ สุดท้ายจบเกมเนี่ย เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ อินเตอร์มิลานในบ้านพวกเขาชนะลาซิโอไป สอง ประตูต่อศูนย์ได้ สอง ประตูในช่วง สอง เวลาเลยครับ ครึ่งแรกเป็นของอนาโตวิกครับนาทีที่ สามสิบเก้า แล้วก็มาปิดท้ายในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด จากลูกจุดโทษของคาฮานุกูนะครับ ก็ถือว่าอินเตอร์มิลานปลดล็อกได้ คราวนี้เรามาดูลีกอื่นๆที่น่าสนใจครับ ของทางแชมเปี้ยนชิพเมื่อวานมี สอง คู่ครับ สโต๊กซิตี้ช่างทุบหม้อโดนทุบแล้วครับมิดเดิลสเบอร์ปลดล็อกชนะ สามหนึ่ง ครับ ส่วนคาร์ดิฟซิตี้ก็เปิดบ้านชนะฮาวไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนของทางลีกวันครับวีแกนครับชนะฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ สองหนึ่ง เบอร์มิงแฮมชนะเรตันโอเรียน สองศูนย์ แล้วก็นอตแฮมตันคาบ้านครับ เจอบาร์รี่กดไป สองต่อหนึ่ง นะครับ ส่วนผลของทางลีกสกอตแลนด์กันบ้างครับ ของทางแชมเปี้ยนชิพสกอตแลนด์ลิฟวิงตันนี่ชนะทางกิลมอลตันไป สามสอง นะฮามิลตันชนะดันเฟิร์ม หนึ่งศูนย์ แล้วก็แอดวียูไนเต็ดครับชนะรอสโรเวอร์ หนึ่งศูนย์ ส่วนกลาสโกเซลติกครับพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์พวกเขาสามารถชนะอัลเบอร์ดีนไปได้ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง ส่วนเดเอฟเบโพคาของเยอรมนีเบเมนเรียบร้อยครับ <laughs> โดนทางอาบาเดียบิลาฟิลครับ เปิดบ้านยัดเยียดความปาชัยไปให้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับผม